สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงป้าย Tsum Tsum ต่างๆกันนะคะ อย่างที่เราเคยสัญญากันไว้ว่าจะมีป้ายแบบไหนกันบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย
ก็ Tsum Tsum ตัวแรกของแบบแทบจะโลกนี้เลย ก็จะเป็นป้ายญี่ปุ่น เพราะว่า คือ Tsum Tsum เนี่ยเกิดมาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก คำว่า Tsum Tsum เนี่ยในภาษาญี่ปุ่นน่ะจะแปลว่า stack การเรียงแบบเรียงต่อๆกันคือการเป็นแบบ stack ป้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้คือ Disney Store แล้วก็ Tsum Tsum ข้างหลังเนี่ยจะมีเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนั่นก็คือ เช่นตัวนี้น้องชื่อโดโนก็ทางญี่ปุ่นก็จะเขียนว่าโดโนรุโตะ ประมาณนี้ ก็ คือด้วยความว่าเขาเป็นรุ่นแรกเนี่ย ลักษณะตัวเนี้ยกับ ตัวปัจจุบันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ ด้วยความว่าเมื่อก่อนเขาเอาออกมาขายด้วยว่าเป็นดีกรีเป็นแบบ อยากให้น้องเอาไปสามารถเช็ดใช้ท้องเช็ดโทรศัพท์เช็ดหน้าจอได้ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ พอเริ่ม มีหลายตัวเริ่มมีออกมาหลาย character ก็ ป้ายก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายแบบนี้ ก็จะเป็นแบบโชว์ character ทุกตัวเลย เพราะว่า Tsum Tsum เริ่มมีแบบไปขายที่ต่างประเทศละ แต่นี้จะไม่มีชื่อละมาดูที่ตัว แรกก่อนก็ได้ซิมบ้าเนี่ยขนเขาจะฟูนุ่มกว่าคนอื่น ป้ายของทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นป้ายแบบชนิด tag เดียว tag เดียวกับป้ายอันเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็นแบบชื่อล็อตชื่อรุ่นเลยสักอย่างเนี่ยจะเป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน ป้ายของเขาจะเป็นแบบอันเดียว ซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำป้ายห้อยแบบนี้เพื่อให้การติดตัวพลาสติกเนี่ย สามารถห้อยไปกับ ตัวน้องไม่ต้องแบบไปเจาะก้นน้องเอา นี่ป้ายญี่ปุ่น ความหนานุ่มทุกอย่างแบบดีหมด ทีนี้บางคนก็จะถามว่าอ่ะแล้วป้ายญี่ปุ่นเนี่ยมันมี tag ตลอดไหม คือด้วยว่าทางญี่ปุ่นน่ะไม่ได้ออกมาเป็นแค่ตัวเดี่ยวๆแบบนี้ หรือแบบนี้ เขามีการออกมาเป็นเซต พอมีออกมาเป็นเซตเนี่ย ก็จะมีน้องมาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งน้องแบบเนี้ยเขาจะไม่มีป้ายกระดาษติดมาด้วย แต่อันเนี้ย ป้ายเนี้ยมันทำให้แสดงว่าเขาก็เป็นล็อตญี่ปุ่นล็อตหนึ่ง ถ้าตัวนี้ใครๆจำได้แต่น้องก็จะมาจากกล่อง25 ปีของ Disney Store Japan คือ เป็นรุ่นที่ออกมาฉลอง Disney Store Japan ครบ 25 ปี สีของสองตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกัน สีเขาจะฝั่งที่เอาออกมาขายแยกจะสีเข้มกว่า แล้วก็ขนหนากว่า ตัวเนี้ยเหมือนทำออกมาเป็นลักษณะรุ่นเดียวกับโดนัล เป็นรุ่นเดียวกับที่โดนัลออกมา คือขนจะเรียบกริ เห <laughs> มือนขนเกรียน ประมาณนี้เลย ป้ายก็จะคล้ายๆกัน แค่ไม่มีป้าย เหมือนป้ายรถปะ ไม่แน่ใจ เป็นป้ายนี้ เหมือนป้ายโดน เป็นป้ายรถอะไรสักอย่าง เขาก็ไม่ได้กะหรอกว่าเก็บยังไงอะไรอย่างนี้ ก็มีเป็นรุ่น ก็เป็นป้ายญี่ปุ่น ล็อตญี่ปุ่นล็อตแรก ส่วนต่อมาก็คือเป็นป้ายที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือป้ายฝั่งของฮ่องกงหรือของฝั่ง Disney Store ของอเมริกา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย Disney Store ของอเมริกากับ Disney Store ฮ่องกงหรือ Disney Store ทางยุโรปอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะมีแบบนี้ได้ แต่ต้องเป็นของOfficial ของเขาเลย ป้ายเขาจะมีป้าย2แบบ ป้ายอยู่3แบบด้วยซ้ำ เป็นป้าย ป้ายผ้าก่อน ป้ายผ้ามี2อัน มีป้ายผ้าแท็กยาวอย่างนี้ก็จะมีบอก ที่อยู่ของ Disney Store แล้วก็ป้ายผ้าข้างใน อันนี้ก็จะมีบอกวิธีการซักมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ป้ายกระดาษเนี่ย ช่องจะเป็นป้ายที่ใหญ่มาก บางคนอาจจะไม่ชอบ เห็นไหมก็จะมีประวัติว่า Disney สุ่มๆเนี่ยมาจากประเทศไหน original มาจากประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เกิดจากอะไร คือด้วยความว่าตุ๊กตาเนี่ยมันออกมาก่อนเกมเขาจะวางจำหน่าย สำหรับน้องซิมบ้าเนี่ยเราขายน้องซิมบ้า เพราะซิมบ้าเนี่ยเป็นตัวที่ออกมาค่อนข้างหลายเวอร์ชัน หลายเวอร์ชันจนตกใจ แต่อันเนี้ยด้วยความว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ขายแยก ตัวขายแยก น่าจะขายแยกนะ เขาให้เขามีป้ายกระดาษ แต่ตัวเนี้ยน่าจะถูกแกะออกมาจากกล่อง box set คือเซตแรกของ Lion King เนี่ย เขาจะเป็นเซต4ตัวที่จะมีมูฟาซ่า ซิมบ้า ทีโมน กับพุมบ้านะ ถ้าจำไม่ผิดมัน4ตัวอยู่ในกล่องเซต4ตัว น่ารักเลย เลยน้องก็จะ ถ้าที่ก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าตาเขาก็จะใกล้เคียงกับทางญี่ปุ่นนะ แค่ขนน้อยลงมาหน่อย คือเหมือนมันชุดแรก แต่ว่าอาจจะมีแบบตัวอาจจะฟีบไปบ้าง จริงๆแล้วฝั่งฮ่องกงเนี่ยเป็น Tsum Tsum เนี่ยเขาจะตัวค่อนข้างแน่น แล้วก็แข็งกว่านะ แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็ทำมาได้นิ่มกว่า นี่ก็คือฝั่งของฮ่องกงหรือของอเมริกานี่เอง ฝั่งต่อมาเป็นดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้หรือ Disney Store ในประเทศจีน ป้ายก็ชัดเจนเลย ป้ายกระดาษของเขาเนี่ยจะเหมือนทางของจีน เอ้ย ของญี่ปุ่นเลย 100% ด้วยว่าเขา อย่างที่ทราบกันคือจีนเป็นผู้ผลิต Tsum Tsum ให้กับประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละ เป็นโรงงานผลิตใหญ่แค่ การ QC ของญี่ปุ่นอาจจะมีความละเอียดมากกว่า ป้ายของเขาก็จะเป็นป้ายภาษาจีนเลย <laughs> ราคาก็จะติดเป็นราคาหยวน นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ลักษณะคล้ายกับของฝั่ง ฮ่องกงหรือ Disney Store นะ เหมือนกับว่า เขาก็ยึด QC ของ Disney Store ฝั่งอเมริกามากกว่า ส่วนป้ายผ้าเนี่ย ก็จะมีป้ายแท็กแบบจีน แบบจีนเลย มีล็อต มีนู่น มีนี่ ผลิตจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นป้ายแบบ เขาก็ยังมีความเป็นใช้ล็อตเดียวแบบญี่ปุ่น นั่นคือป้ายแพ็คกลม ซึ่งก็ดีนะ แบบ ป้ายพวกเนี้ยมันจะได้แบบไม่ไปเจาะกับที่ตัวน้อง ก็นี่เลย มันไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้ แค่ตัวน้องก็จะ มีลักษณะคล้ายๆกันนะ แค่บางรุ่น อาจจะเป็น special ของทางเซี่ยงไฮ้เอง ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเนาะ ป้ายแบบนี้คือจีน ซึ่งเอาจริงๆอะทุกอย่างมันดูยากมาก เพราะว่า ทาง Disney Store เนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะประกันของเขาเลยว่าแบบหน้าตา การผลิตทุกอย่างเขาจะต้องเหมือนกัน เหมือน มาตรฐานโลกอะ <laughs> มาตรฐานโลกจริงๆ ต่อมาจะเป็น Tsum Tsum รุ่นที่ขายที่ร้าน Posh Pal ของประเทศอังกฤษ คือบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ ถือลิขสิทธิ์ในการผลิต Tsum Tsum ในประเทศอังกฤษ ก็เหมือนกับว่าเขาเป็นthird party ที่ถือลิขสิทธิ์ของ Disney Store เพื่อผลิตและจำหน่ายของเล่น ของ Disneyland ของ Disney ของตระกูล Disney ในประเทศอังกฤษ อันเนี้ยเหมือนกับว่าทำออกมาเป็นของเด็กเล่นจริงๆ คือ ถ้าเราสังเกตคือตัวปกติ Tsum Tsum เนี่ยจะตัวแบบนิ่มมาก นิ่มแล้วอาจจะแบบเขาอาจจะกลัวอันตรายจากเด็ก ที่แบบเด็กไปใช้อะไรเงี้ย แบบเด็กอาจจะแบบกลืนลงอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยอาจจะ น้อยลง เขียนป้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ป้ายจะเป็นแบบนี้ เลยแบบ ไม่มีอะไรพิเศษนะ แต่จริงๆแต่แค่แบบอาจจะดูแปลกตาดี ก็คือป้ายจะเป็นป้ายแบบแข็งมีอายุของ คนของเด็กที่จะสามารถเล่นอันนี้ได้ ส่วนป้ายกระดาษเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไปเจาะตูดน้อง <laughs> เขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาโฆษณาว่า เขาอยากจะนำตุ๊กตาตัวนี้มาเป็น ที่เช็ดหน้าจอโทรศัพท์ แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่เช็ดกันหรอก <laughs> นี่ก็จะ มีโน้ตว่าควรจะทำยังไงอะไรยังไงกับเป็นคำแนะนำ แล้วก็ ป้ายของบริษัท Posh Paul มีสติกเกอร์ มิกกี้นิดหน่อย ตัวเนี้ยค่อนด้วยความว่าค่อนข้างแข็งนะค่อนข้างแข็งกว่า รุ่นอื่น ตาเขาก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นด้วย เหมือนทำออกมาขายเรา แต่ว่า บาง จะมีบางเรื่องที่ทาง Posh Paul เป็นคน ขายออกมาแทน Disney Store คือแบบถ้าไปหาเรื่องเนี้ย Disney Store ไม่มี แต่เรื่องนี้อาจจะมีใน Posh Paul เช่น Lion Guard Lion Guard เนี่ยออกมาหมด น่าจะ6หรือ7ตัวนะ ไคออน อันนี้ซิมบ้าเป็นตัวแบบ น่าจะตัวธรรมดาของเขานะ ไม่ได้ special แข็งตัวแข็งกว่าเซก็สีก็จะซีดกว่าหน่อยๆ ประมาณ เดี๋ยวมองไม่ โอเค มาต่อที่ป้าย Disney Park ก็ Disney Park เราก็รู้กันว่าขายที่ Disney พวก Disney Park Paris หรือสวนสนุก Disney Park ทั้งหมด ซึ่งมันก็อาจจะมีแบบเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่เขาจะขายหรือเปล่า อันนี้คือด้วยความว่ามันค่อนข้างหายากก็เลยได้มาแบบที่มันไม่ใช่ตัวที่มีป้ายกระดาษ แต่คาดว่าป้ายกระดาษเนี่ยเขาจะใหญ่มาก ใหญ่แบบ ถ้าใครเคยเห็นพวกตระกูลของ Tsum Tsum ที่มาจากฝั่งยุโรปเนี่ย จะรู้ว่าแบบป้ายเขาใหญ่มาก แล้วแบบบางคนก็จะรำคาญมาก ป้ายเนี่ยก็ค่อนข้างน่าจะเจาะก้นมา <laughs> ลักษณะของเขานี่คือแข็งอะ แข็งเหมือน มันน่าจะเป็นเพราะว่าทาง QC ของทางยุโรปนะ อาจจะทำให้ตุ๊กตาแข็งมาระดับหนึ่งอะ หน้าตาก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะ เหมือนกันกับทุกอย่างอะ แล้วรู้สึกว่าพอมันแข็งเนี่ย น้องจะมีความสวย เพราะว่าน้องจะไม่พังง่าย มีป้าย ป้ายของเขาก็จะมีป้ายกลม แล้วก็ ป้ายแบบให้มันเป็นสากลอะ ที่ไหนอะไรยังไงเป็นภาษาอะไรอย่างนี้ ใช่ น่าจะเป็นเพราะว่าด้วยผลิตที่จีนแหละ เขาก็เลยทำป้ายแบบนี้ นี่จาก Disney Park น็อตมีแค่นิดหน่อย ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ต่อไปเราจะไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า Star Wars Collection ก็ทำมาเพราะเขาแยกเลยว่าเป็นแบบ Star Wars เฉพาะ Star Wars ดูจากป้ายกระดาษก็รู้ เพราะว่าแบบดิสนีย์ซื้อ Star Wars เป็นแฟรนไชส์ของตัวเองละ เขาก็เลยทำ Tsum Tsum ออกมา เราจะมาดูที่ป้ายกระดาษก่อน ป้ายกระดาษเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกับของคนอื่น คือก็เฉพาะของ Star Wars มีแต่ตัวละคร Star Wars ทั้งนั้นเลย ถ้าที่ทุกคนสังเกต ส่วนป้ายข้างใน คอนเซปต์ก็เหมือนกับของ Disney Store แต่ตัวโลโก้ของ Tsum Tsum เนี่ยจะมีความพิเศษจะเป็นแบบเหมือนแนว Star Wars เลย ส่วนป้ายของ Tsum Tsum นี้ก็จะมีทั้งหมดป้ายผ้าเนี่ยจะมี 3 แบบ สไตล์แรก Star Wars ป้าย2ก็เหมือนป้ายของฮ่องกงของอเมริกาอะไรอย่างนี้ แต่ที่เขาจะมีความพิเศษคือเขาจะมีบอกชื่อตัวละคร จะสังเกตกันได้เลยของStar Wars เนี่ยมีชื่อตัวละครทุกตัว แล้วก็ป้ายผ้าอีกอันน่าจะเป็นป้ายที่แบบว่าตัวนี้ทำมาจากอะไร ผลิตที่ไหนอะไรยังไงล็อตที่เท่าไหร่ reference การใช้อะไรนี้ ก็มันเป็นด้วยความว่าเขาเป็น Tsum Tsum ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งฮ่องกงตัวเขาก็จะแน่นตาม QC detail ใช้ได้นะ detail น่ารักเลย ชอบ แต่เก็บไม่ครบหรอก <laughs> เยอะเหลือเกิน นี่คือ Tsum Tsum Star Wars โชว์ป้ายอีกรอบนึง Tsum Tsum Marvel Collection อย่างที่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะชอบDoctor Strange แล้วตามหากันจนแบบราคา Doctor Strange นี่ขึ้นกันแบบลึกลับ <laughs> ก็ป้ายของเขาก็จะมีเหมือนก็จะแตกต่างกว่าของทาง Tsum Tsum ธรรมดาแหละ เพราะว่าตอนนั้นก็เคยมีเกม Tsum Tsum Marvel ออกมา แต่ตอนนี้คือแบบเขาปิดให้บริการไปแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่ามันเล่นยากและไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ป้ายของเขาเนี่ยจะเริ่มจากป้ายกระดาษก่อน ป้ายกระดาษเขาก็จะเป็นแบบป้ายแข็งเลย แล้วก็เป็นแบบเขียนเลย Marvel Tsum Tsum แล้วก็โชว์ตัวละครออกมา ทีนี้ก็จะเหมือนกับว่ามีใส่ทั้งภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่นและภาษาญี่ปุ่นน่ากับภาษาจีนนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นแหละ แล้วก็นี่ข้างในเขาก็จะมีคำว่า Tsum Tsum Marvel ตัวนี้ อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าได้มาจากที่ไหน น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะ นี่เลย ก็จะมีราคาบอก ส่วนอันต่อมาก็คือป้ายผ้าของเขามี3แบบ ป้ายแรกก็คือป้ายญี่ปุ่น ป้ายแบบป้ายห้อยก่อน ป้ายห้อยแบบนี้ ป้ายแท็กผ้า เป็นแบบ ห่วง เป็นห่วงนะ แล้วก็เป็นแบบมาเวลสุ่มๆ ต่อไปก็เป็นป้ายที่เขียนเลยคำว่ามาเวล และป้ายอันนี้ป้าย special เขียนมาเวลเหมือนกัน จะเป็นห่วงเหมือนกันไว้สำหรับ ห้อยน้อง อันนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่น มันจะมี3 มันจะมีมาจาก ญี่ปุ่น ฮ่องกง แล้วก็ อเมริกานะ ใช่ ถ้ามีอเมริกานะจำไม่ผิด แต่ไม่เคยซื้อของอเมริกา แต่ซื้อจากของญี่ปุ่นกับของฮ่องกงซะส่วนใหญ่ นี่ น่ารักมาก ก็นี่คือ Tsum Tsum ของ มาเวล อันนี้มาถึง special ของ ญี่ปุ่น นิดนึง <laughs> ก็เป็น Tsum Tsum ญี่ปุ่นธรรมดานั่นแหละ แต่ช่วงนั้นเนี่ยเขามีการโปรโมทเรื่อง Incredible 2 ที่กำลังเข้าโรงตอนนั้น เขาก็เลยทำน้องแจ็คแจ็คออกมาเป็นรุ่นพิเศษ สำหรับคนที่ซื้อของที่ฮ่องกงเนี่ย ก็จะรู้ดีกันว่ารุ่นแจ็คแจ็คพิเศษเนี่ยไม่ได้ทำออกมาที่ ห้องของฮ่องกง แต่จะทำที่ญี่ปุ่น ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ตัวละคร แต่ ของฮ่องกงจะมีแค่ 6 ตัวละคร แต่คือมาตรฐานเขาเดียวกันแค่ ตัวนี้ประหลาด <laughs> ไม่ใช่ประหลาด เปลี่ยนแปลกกว่าคนอื่น ก็ป้ายก็จะเป็นของญี่ปุ่นเลย กันเป็นป้ายแข็งก่อนตอนนี้ แล้วก็ นี่คือป้ายพิเศษของเขา Incredible 2 ขายของล้วนๆ ก็จะมีนี่ น่ารัก แล้วก็ป้ายประจำญี่ปุ่น ทีนี้ปีนี้เขาก็ไม่ได้ใช้ป้ายห้อยข้างล่างแล้ว เจาะก้นน้องเอา น่ารักมาก ท้องอาจจะเป็นขุยนิดนึง คือด้วยเลดล็อตของญี่ปุ่นน่ะ ท้องค่อนข้างเป็นขุยค่อนข้างเยอะนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน หายาก นี่คือตัว special ของญี่ปุ่น ป้ายประหลาดกว่าคนอื่น คือทุกตัว ถ้าไปดูของญี่ปุ่นตัวใหม่ตัวเก่า จริงๆอ่ะ ป้ายเขาก็จะเหมือนกันหมด แต่แค่ว่าของ Incredible 2 เนี่ย ไม่เหมือน น่าจะแบบออกมาโปรโมทน้องแหละ นี่คือ Tsum Tsum Incredible Tsum Tsum ตัวต่อมา ก็มาจากกล่องAdvent Calendar ซึ่งมาเป็นกล่องสำหรับวันคริสต์มาสที่จะมีทั้งหมด 25 ช่องให้เรามาแกะลุ้นทีละวันทีละวันก็ได้ หรือบางคนก็แกะไปเลย 25 วันทีเดียว <laughs> ก็มันเป็นด้วยความว่ามันเป็น Advent Calendar เนี่ยจะมีขายแค่ฮ่องกง อเมริกานะ ถ้าจำไม่ผิด คือโซนยุโรปอะโซนอเมริกาโซนฮ่องกง คิดว่าอย่างจะจำไม่ได้ละเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำขายละ แต่ตัวเนี้ย ป้ายเนี่ยก็จะเป็นป้ายแบบ Disney Store แบบของยืนพื้นอะทั่วไปไม่มีป้ายอื่นแหละ Tsum Tsum ที่มาจากกล่องทุกตัวมาจากกล่องไม่ว่าจะ Advent Calendar หรือกล่อง Special ของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นกล่อง กล่อง Anniversary กล่อง ฮาราจูกุชินจูกุเคียวโตโตเกียวอะไรอย่างนี้ก็จะไม่มีป้ายกระดาษ ก็จะเป็น ป้ายแบบมีแต่ป้ายผ้า คือ น้องๆพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่ถูกก๊อป นอกจากว่าพวกAnniversary 1 ปีเนี่ยมันเป็น รวม 40 character คลาสสิกตอนที่ครั้งแรกที่เขาขายออกมาก็อาจจะแบบดูยากนิดนึงนะว่ามีซ้ำว่าเป็นของปลอมหรือเปล่า นี่คือ Tsum Tsum จากกล่อง Advent Calendar ถ้า Tsum Tsum จากกล่องญี่ปุ่นก็จะเป็นตามที่เคยบอกไปนั่นก็คือตัวนี้ มีป้ายฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นแค่ป้ายห้อยป้ายสำหรับห้อยกับป้ายห้อยกระดาษเฉยๆ สำหรับ Tsum Tsum Advent Calendar นะคะ ตอนนี้ พอขาย <laughs> Advent Calendar แล้ว ก็จะไม่เอาอันนี้ออกมาก็ไม่ได้ Tsum Tsum Fun Fair จากฮ่องกง เป็นเทศกาลของฮ่องกงนะ ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดหรอกแต่รู้ว่า ส่วนใหญ่อะ เขาไม่ได้ขายแบบปกติทั่วไปเขาจะทำการขายแบบกล่องสุ่ม กล่องสุ่มจริงๆอะแบบ ใส่กล่องเหมือนกาชาแล้วก็ใส่กล่องไว้แบบคนที่ชอบ random ของพวก ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยพวก Funko Pop อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้ว่าการ random ของอ่ะมันหายากมันเลยทำให้ Tsum Tsum Fun Fair เนี่ยราคาสูงมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะรุ่นของปีนี้รุ่นปีที่ เป็นเค้กอะแล้วก็มีพวก หลายตัวที่อยู่ในเค้กอะแพงมากเพราะว่าเขาบอกว่าแบบมันหายากมันมีน้อยแล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นปีแรกๆด้วยที่ มี Fun Fair นะปี 2016 เนี่ย ป้ายเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ป้าย Fun Fair ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ Fun Fair มีฉายเฉพาะในฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แหละ มันถึงแพง นี่ไง Special Edition for ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ Fun Fair 2016 นี่ เซตเนี้ยเป็นเซตที่หายากที่สุด <laughs> แล้วก็นอกจากนี้จะมีน้องตัวใหญ่ก็พวก โดนัล สติท ที่เป็นเชฟ แล้วก็หมีพู นะ ถ้าจำไม่ผิดจะมีกัน เพราะว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ย ด้วยความว่ามันแพง แล้วก็ออกมาได้แค่ 3 ปีนะ แล้วก็เงียบ แล้วก็ เป็นโคโรนา 2019 ก็เลยแบบ การจัดงานของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ก็จะน้อยลง ก็น้องก็จะเป็นไซส์แบบไมโครที่ทุกคนรู้จักกัน Tsum Tsum ไมโครเนี่ยมาจากเนี่ยแหละ ดิสนีย์ Fun Fair และ บางตัว เช่นแบบ Subscribe Box ก็จะเป็นไมโคร Tsum Tsum เหมือนกัน ให้ดู น่ารักมาก หายากด้วย กว่าจะได้มา น่ารักที่สุดเลย Fun Fair นะ ป้าย Fun Fair ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ไม่ใช่ของ Official Tsum Tsum ตัวนี้ไม่ใช่ของ Official จริงๆเขาเคยมีข่าวว่าเขาจะทำนะ แต่ว่าได้ปีนั้นน่ะ ทางอเมริกามีข่าวว่าเด็กโดนจระเข้กิน <laughs> เจอจระเข้งับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำให้เขาต้องยกเลิกรายการผลิตของกัปตันฮุกกับ TikTok คือกับน้องคอกโคได TikTok ที่ใครๆรู้จักกันใน คือพอเขาไม่ทำออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่แน่ใจนะว่าทางเขา เป็นการปล่อยข่าวลือหรือเปล่าที่ว่าเขาทำออกมาก่อนแล้ว ถึงแล้วมันขายไม่ได้ มันไม่ให้ขายเขาก็เลยนี่ไปน่าจะแบบของ ก็เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันคือข่าวจริงข่าวปลอมว่าเป็นของนี่หรือเปล่า คือพออย่างเงี้ยมันเลยดูยาก ป้ายเขาเนี่ยคือมันเหมือนกันไปหมด นี่ก็เหมือนนะ ใช่ นี่ก็เหมือนนะ คือแบบมันด้วยความว่า ถามว่าการหา Tsum Tsum ที่ ไม่ใช่ป้ายจริง ป้ายปลอมอะไรเงี้ย มันหายาก มันดูยาก จริงๆมันอาจจะเป็นของแท้ทั้งหมดแหละ แต่หลุด QC แบบใช้ไม่ได้ขายไม่ได้ ไม่ตรงสเปคของที่ เจ้าของแบรนด์อย่างดิสนีย์เขาต้องการ จริงๆเขาก็ให้ detail ดีนะ มันเหมือนกับว่าของที่ ขายจะขายแต่ไม่ขาย ก็ได้อยู่นะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าก็ตัวแข็งดิ ป้ายก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งไม่รู้จริงๆอะ ราคาเนี้ยเขาติดมาเพื่อจริงๆจะวางจำหน่ายแต่สุดท้ายไม่ขายหรือเปล่า ตอบไม่ได้จริงๆ น่ารัก ก็น่ารักแหละ ทุกอย่างก็น่ารักเหมือนกัน <chuckles> เป็นยังไงกันล่ะเพื่อนๆ ก็ป้ายของน้องอะ ไม่ได้ดูง่ายหรือดูยากหรอก มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน เราสะสมแบบจริงจัง หรือว่าสะสมเพื่อขายต่อ หรือสะสมแบบทางจิตใจ คือมันแล้วแต่คน บางคนอาจจะไม่ชอบของปลอมเลย อยากจะได้ของแท้เลย แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความว่ามันมีการ QC เนาะ ของมันอาจจะไม่ตรงสเปคเนี่ย อาจจะกลายเป็นของปลอม จริงๆก็อาจจะผู้ผลิตเขาต้องการขายเป็นของแท้ทั้งหมดแหละ แต่มันหลุด QC มันเป็นอุบัติเหตุของการที่มันหลุด QC มันทำให้มันกลายเป็นของปลอมไป ไม่ต้องกังวลหรอกว่าเราได้ของแท้หรือของปลอม เราสนุกกับการสะสมก็พอ แต่ถ้าเกิดเราได้ของปลอมแต่ราคาแพงนี่ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นสุ่มๆเนาะ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือสะสมตุ๊กตา แล้วก็ถ้ามีอะไรก็จะมาแชร์กันเพิ่มนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วเด็กๆ <chuckles>